ค่ะ
日本日本語どこ
あ、日本語できる。すごい、สุดยอดค่ะ。日本は。
日本語は好きだから
おー、เก่งมากค่ะ
すごい。
<laughs> 嬉しい。こんなとこで会えるなんて。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฉันชื่อยูมินะคะคนญี่ปุ่นค่ะ
ผมชื่อสดาครับ เป็นคนญี่ปุ่นที่พูดไทยครับ
เย้วันนี้เรามาวิชโก
ที่ วิสโกเซนเดง
ตลาดเซฟวัน
ตลาด เซตวัน
โคราช
โคราชすごい大きいね。
ใหญ่มาก
ね。
ねえ、ใหญ่มากだね。
เดี๋ยวดูกางเกงก่อนนะ
<laughs>
โอ้โห
นี่มีที่แค่โคราชอย่างเดียว
えー、これなんか買い、買い物でしょ？
เอ๊ะ
กรุงเทพは
กรุงเทพไม่เห็นนะเออไม่มีโคราช
ไม่มีだよ。ไม่มี ユミ調べたらไม่มี
มีแค่โคราชเท่านั้น
ใช่ไหม
ใช่
โอเค
うん。
ใจก็กะ
行ってみましょう。ไปกันเถอะ
Let's go
ไปไปไป
เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นหน้าเวทีแล้ว
โอ้มิสเตอร์ ดี ไอ วาย
パトンコ。スペイン。
สเปน
スペイン。
โอเค
どっちする？甘いか甘い。
あ、甘いがいいな、ママ。
じゃあ砂糖の方。うん、砂糖の。
甘くないのあるの？あ、美味しそう。
これか。
เอาไข่
สามสิบบาท สวัสดีค่ะ
ไหนดีจ๊ะสองถุงห้าสิบนะพี่
อันนี้ค่ะ
เขาเรียกเอาไม่ใช่ไหม
甘いのがいい。
อ่า
パトンコ、スペイン。
อันนี้หวานใช่ไหมครับ
อันนี้หวานอันนี้ไม่หวานจ้ะ
เอาหวานดีกว่าครับ
เอาน้ำจิ้มอะไรดีคะน้ำจิ้มแถมให้
ค่ะ
มีช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่ใบเตยนมข้น
それがいい。
こっちで。
うん、อันนี้
ปกติ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
後で食べようね。
うん。
いっぱい買おう。
そうだね。
ตลาด
そうだね。
ให้เขา
食べるとこあるよね。あそこ真ん中だよ。
あるある
ドリアン見て。
えー、ドリアンあるの？
ダメ。あ、タコ食べたい。
うん。タコ食べたいって。
お願い。
いいよ。S、M、M いいじゃない？
เอ็ม
ร้อยบาท
オッケー、M。
เอาร้อยบาทครับ
ขอเอาอันร้อยบาทครับ M เออแยกครับ
好きだね、タコ。
ของบางมด
<laughs>
食べたい。
食べたいんだね。ああ、ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
あ、これ、
あ、めだ。
あ、やっぱりちょっと違うね。
お、見て、ドリアン。
どう？あ、本当だ。
โคราช
あんま。
あ、ちょっとメニュー違うね。っていうか、ママはソムタム食べたいんだけど。
お、アボカド。
あ、でもセーフね、セーフ
お、虫。
虫。
ね、番号もある。
あげるから。
虫。
へえ。
ちょっと、次の人見て。
いいじゃない、コーラートの虫。
うん。
あげてくれるか見ようか。
ああ、そうだね。
今、次。
本当？書いてある。
どれがいい？
ちょっと待ってね。
รถด่วนตั๊กแตนจิงจิงโก
โอ้ยいっぱいあるね。名前書いてある、今回。
กระจง ดักแด้
โคราชโนแมลงเนี่ย
จิงหรีด
パパดูเด็กครั้งนี้มีชื่อด้วย
โอเคเยี่ยม
サドン。サダはどれが好きなの？
何食べるの？
チンコでしょ。
เอานี่ตามมาตดีเนี่ย
รถด้วงดิช
うん。だって全部食べたことあるね。
全部ある。
คุยกินทั้งหมดนะ
จิ้งโกร่ง
うん、チンコ。
รับอะไรดีจ๊ะ
ค่ะ
รถด้วงแล้วก็ดัก
รถด่วนด่วน
รถด้วงเหรอลูกรถด่วนลูก
รถด่วน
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 ดักดักแด้
สำเนียงพอได้
แล้วก็แมงดาครับ
อ่ารถด่วนเอาเท่าไหร่ลูก
รถด่วนか間違えた。
รถด่วนห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบสอง
ちっちゃいのいいじゃない？
เอาเอาห้าสิบแล้วกันครับ
ห้าสิบ
อ่ารถด่วนห้าสิบดักแด้เอาเท่าไหร่จ๊ะ
แล้วเอาอย่างอื่นตั๊กแตนไหม
ん
どれ
เอาอย่างอื่นได้ไหมเอาอะไรมั่งนะ
食べたいの頼んで。
いいよ、高田
เอาดักแด้กับรถด่วนรวมกันไหมเจ็ดสิบบาท
ได้ครับ
ได้ค่
ได้ครับ
ได้ครับ
ะ
อ่าแล้วแมงดามันเอากี่ตัวจ๊ะ
แมงดาเอาเอาตัวหนึ่ง
สองตัว
ตัวเดียว
นะครับ
อ่ะตัว
ขอบคุณครับ
เอารวมกันเลยเนาะ
รวมได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อะไรนะคะ
เท่าไหร่
อ่าห้าสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบอ่าอันนี้ให้ตัวละยี่สิบแล้วกันก็เป็นเก้าสิบบาทลูก
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบเก้าสิบค่ะเก้าสิบ
ก็สิ
ทอนสิบบาทเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เป็นค่ะ ちょっとやっぱ安いかもね。
ね、バンコクと違う。
高いよね。
ちょっと違うね。
うん。
いいね、そう。
なんか楽しみ。コーラートのお店はちょっと新鮮かもしれないね。ね、あと忙しい。
うん。
あの、バンコクにと
あ、いいね。
ดีละ
違って、
人がすごいね。
虫買う人が多いだね。
มาแล้วมาแล้วเย้
มาเร็วนากิน
ร้อนมากเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
<laughs> ได้เลยครับโอเค
ค่ะ ก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอืม
โอ้คณะขาหมูเอาไหม
ว้าว รอไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
อะไรนะ
รอไม่ไหว
<laughs>
นี่รถด่วน
โดดวง
ด่วนด่วน
ด่วนด่วน
ดวง
ด่วนที่แบบเร็วๆใช่ไหม
เมื่อกี้ ใช่ใช่ใช่รถรถไฟด่วนนะครับ
ด่วนเลย แสดงว่าเป็นครูสอนภาษาไทยแน่เลย
<laughs>
อื
美味しい
มโอ้ย
มาแต่ไทยนะแต่ไทยนี่สิ
ยากิตาเตะ
<laughs>
ไม่พอไปซื้อ
いっぱいあるからね。
แน่บอกว่าอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้อะไรนะ
さなぎだね。
อ่า
なんだっけ、だって、だって、
あれでしょดักแด้でしょ
だって。
ก่อนที่เป็นผีเสื้อโดนจับ
そうそうそう
อืม
うん。
อืม
美味しい。味付けが美味しい。
แล้ว
あら、
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
美味しいね。なんかやっぱ新鮮な感じがする。
ใบไม้ก็หอมบะหอมใบไม้อ่ะ
อะไรใบมะกรูดเนาะ
なんか虫の匂いがあんまない。
เออใบไม้
เขา
うん。
โคโจがあ効いてるからね。
美味しい。
พริกไทยนี่葉っぱも食べるの？
ไอ้นง
<laughs>
กินได้ไหม
ได้
ได้ โอ้ยい音。
อืม กรอบอร่อยงั้นไปกันต่อเลย
โอเค
รู้สึกแข็งแรงขึ้นเลยกินแมลง
โปรตีนเยอะไง
โชว์ดันเนี่ย
โอ้มี
やば。หน้าหมูมาม่า顔の豚。あ、กากหมู
ใช่ใช่
なんかあの野菜気になる。
ส้มตำ じゃない？
そうだ、そうそうそ
食べてみる？
う。ね、お腹痛くなるかな。
いさ。
ดีครับ
か。
うん。
เอาไหมมอส
ขอดู ขอดูก่อน
いいじゃない
あんま好きそう、これ。
โอ้
ไส้ไข่ยังไงครับ
ห้าสิบร้อย
มีถือ
すごい。
โอ้โห
いや、ただの。
<laughs> 顔、いいよいいよ。じゃあね。
これもある
すごいね、手。
あ、で、牡蠣ね。豚の足、
豚足ね。
豚足。
うん。 <laughs>
大丈夫。
比喩。そうだ、比喩。はっだよね。
หิวเลยไหม ห้าสิบขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มาแล้วของโปรดโซดา
เร็ว
เย้
ขอบคุณครับ
ขอน้ำอัดลมครับ
เป็นโค้กนะคะ
ใช่
สองいる二つ
สองแก้วเลยครับ
แต่
หิวแล้วเลย
หิวแล้ว
あ、まあ、ソムタム食べたいけどな。ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
อะไร 決まってる
ขอบคุณจ้ะ
か。
ตัวหรืออ้าวこれだよなส้มตำเดี๋ยว
あ、そう。
ปลาร้าも売ってるし。
本当だ。
จ่ายสักสองเม็ดพอไหมคะ
เม็ดเดียวพอ
หวานนะคะ
<laughs>
เปรี้ยวหวานครับ
ค่ะ
จานใส่ถุงคะ
ใส่จานดีกว่าครับ
ใส่ปลาร้าได้นะคะ
ได้ครับได้ครับ
ใช่ค่ะ
คนญี่ปุ่นอยากลองครับ
<laughs>
ห้าสิบห้าบาทจ้า
ค่ะ
ครับ
นี่คนญี่ปุ่น
กี่คนญี่ปุ่นนะ
はい。
ขอบคุณค่ะ
เด็กคนญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาตำปลาร้า
มาจาก 日本はどこ
สี่สิบบาทจ้า
あ、日本語できる。
โอ้ โห
すごい、สุดยอดค่ะ。日本は。
日本語は好きだから日本で勉強する。
おー、เก่งมากค่ะ
すごい。
<laughs> 嬉しい。
嬉しい
こんなとこで会えるなんて。 <laughs> 日本に住んでましたか？
ขอบคุณค่ะ
จุนたまにでญี่ปุ่น
うん。
เผ็ดไหม
ですから、はい。
えー、すごい。上手。えー、
でも、ちょっと、
どこですか？東京？
埼玉。
ใส่
埼玉。
อ่า
あ
เอ่อกุ้งข้าวโพดกุ้งสด
ちょっと、
ใส่จานใส่ถุงคะ
長いだからもう行かなかった。
หนึ่งร้อยบาทจ้า
あ、ああ、そうなんですね。 <laughs>
でも、日本は好きだから。
ああ、嬉しい。
いい国だから。
เออ
<laughs> すごい。
何ちょっと、綺麗。
ああ、そうですね。綺麗ですね。
えー、ゴミ
ゴミ、うん、少ない。
ちょっと、別別別。
うん、そうです、そうです。
いいだから。
うん。
ประมาณนะคะ
เก่งมากค่ะ
どこですか？
เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าตั้งหมูยอค่ะ
私は新潟です。
新潟。おー、
知ってますか？
聞いたことある。
新潟。うん。
สกีโจเยอะ
なん、
雪が多いです。
ๆยูกิเยอะๆหิมะเยอะ
スキー、うん。
多い。
うん、多いです。
一回だけでいい。
えー、
寒いから。
寒いですよね。生か。
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวดี
うーん。
何寒いは怖いから。ใจเย็น
<laughs>
จังหวะนี้เลยอยากกินส้มตำพอดีครับ
ครับちょっとテープ
ชอบค่ะうんชอบส้มตำค่ะ
美味しいか美味しくない言ってください。
はい。
โอ้ยชี
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับได้ครับ
あ、あと。じゃーん、มาเร็
จ้า เริ่มเริ่มเยอะแล้ว
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยสลา
ว
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะไส้หมูใช่
ไส้หมูพะโล้ แล้วก็มี
เอาพะโล้ไส้หมู
ส้มตำ
ตำ
ตำป่า
ตำ
โอ
ตำป่า
ป่า美味しそう
้ย
ตำป่าคือ
やっと。
ตำป่าคือ
อยู่ในป่า
森のส้มตำ
<laughs> จะไหนอ่าประมาณนั้นนะ
ก็ก็ภาษาไทยเขียนป่าเดียวกัน
ใช่ใช่แล้วก็มี
มะเร็งอันนี้ไฮไลท์สุดเลย
<laughs>
ไฮไลท์อ่ะมาอีกแล้วไฮไลท์
はいはい。
มาอีกแล้วครับ
あと、
แล้วนี่
อันนี้ก็ทาโกะ
ทาโกะ ปลาหมึก
ออโตปัส
かも。
อืมさあ食べましょう
あとこれね。じゃーん。
<laughs> ปาต้องโกปาต้องโก
อะไรนั่นนะ
パトンコ。
อ๋อสเปน
ねえ、スペイン。
สเปน
เป็นยังไง
これあとはこれなのかな。
อันนี้แบบหวานหวานนะ
ママこれ食べたい。焼き。
หวาน <laughs> จะคำไปเสียว
乾杯。あ、
คำไป ปกติปลาต้องโขไทยจะแบบใหญ่
おいしい。あれみたい。
ไม่ใช่เลย
チュロス。
อ๋อตัว
うん。
โอ้กรอบ
おいしい。
อร่อยไหม
อืมมันเหมือนขนมปัง
อืมอืม
ははははは。
ขนมปังทอดมีแต่ไหน
チュロスみたい。
อืมหวานด้วยอ่า
あのディズニーランドであるじゃん、チュロスの。
อ๋อพวกเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
チュロス。
อืม
チョポス。
ออโตปุสตาโกตาโกภาษาไทยปลาหมึกยักษ์น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่
ปลาหมึก
うん。
ไหม
เผ็ดไหมแต่เราอะ
ไม่เป็นไรมั้งเองแล้ว
どう
อืมแซ่บ
อร่อย
おいしい。
อีหลีเผ็ดด้วยไง
あははそうね。
แซ่บอีหลีก็อีสานไงใช่ไหมโอเคต่อไปส้มตำเลย
ไฮไลท์โต๊ะ
อันนี้ก็ไฮไลท์เออ
ส้มตำส้มตำเผ็ดน้อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ เผ็ดน้อยจะไหวไหม
ตำป่าเผ็ดน้อย
อันนี้คือ
อืมอืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
แซ่บอีหล
หน่อไม้หน่อไม้
ี
แล้วก็ตำป่าเลย
อ่
อืม
โมลีมีอะไรเลย
า
<laughs> มีผักเยอะๆแต่ไหน
อืม
なるほどねแต่มีมะละกอด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยやっと食べれた、その
เนี่ยอีสานยังไม่ได้กินเลยอ่ะทำไมหายากจังนายบอกว่าอีสานถือว่าเป็นประเทศที่แบบเอ้ยเป็นที่แบบ
<laughs>
มีส้มตำเยอะๆนะ
ใช่ใช่
うん、あら、おいしい。
เธอต้องไปอีสานมากกว่านี้
อืมอืม
うん。
โคราชโอเคโอ้น่ากินอ่ะ
量が多いね。
ดูดิโห
ห้าสิบบาทแล้ว
うん。
ก็เยอะนะ
เยอะเลย
อีสานรู้สึกถูกกว่า
อืม
ดีนะ อืมอร่อย
ได้ไหม
เดี๋ยวไปบอกเขาว่าอร่อยหรือไม่
ได้ได้เดี๋ยวไปบอกด้วยภาษาญี่ปุ่นとても美味しいですよ
美味しい。
อร่อย
ไส้ถูกใจเลยใช่ไหมคนนี้
ถูกใจเลย
คนนี้ชอบกินไส้อยู่แล้ว
うん。
อืมอืมอร่อย
うん、อร่อย
ครับ
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วมาแล้วอ้าวไฮไลท์ของพี่ยูษะดะไอ้แมลง
食べ方わかる？
ขอโทษนะขอโทษ
覚えてる？
คุณนะเข้าไว้
ดึงปีกดึงปีกก่อนเราเคยอืม
ポキって落ちたよね。
ระวังมือนะ
えてて、チクってなるな。いててて、チクチクだ、口。
ดึงดึง
ข้าหมดอ่าปกติจะกัด
え、どうしたらいいの？
โม่ขั้นดีเลยทำอืม
อู้
ごめん。 <laughs> すごい方。
ฉีกก็ได้
あ、できた。
อ่าได้แล้วอ้าว
คือแบบกัดใช่ไหมแล้วก็ดูด
そうそうそう、なんか、ちょ、ちょ。
จำได้ไหมคราวที่แล้วที่กินไป
ไม่เคยจำได้มันนานแล้วอ่ะ อืม
おいしい。
เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อยไหม
味する？
อืม
อืม
อร่อย
อร่อย
รถด่วนกันเลยนะดักแด้นะ
เฮ้ย
แล้วใบมะกรูดด้วยใช่ไหม
ใช่
うん、味付け
หิวหิวหิว
ดูดูดู
美味しいんだもん。
กรอบมากกรอบมาก
โอเค อืม
อร่อย
โอเค โอเคงั้น
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจั๊บ
ยวนยวน
อืม ดูอะ
この麺นะ
あ
โทเม なんかโทเม っぽいそう
あ、ああ、見たことある。うん。食べたことあるかも。うん。なんかベトナムの麺じゃないでしょ？
そうみたいねだからยวนでしょก๋วยจั๊บยวน
うん。
ได้เลยครับ ก็มีสั่งบะหมี่ด้วย
うん。หนึ่งร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้น่ากินจังเลย
美味しそう。ขอบคุณค่ะ。これ好きなの入れてもいい？
ขอบคุณ โอ้ 入れていい
みんな食べれなくなっちゃうかな。
大丈夫わしบะหมี่ที่
美味しそう。なんか麺が。
โทเม
うん。
โมจิโมจิ ก๋วยจั๊บยวนね
ก๋วยจั๊บนั่น
そうก๋วยจั๊บยวน
うん。
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
うん。
เวียดนามのก๋วยจั๊บ
美味しい。私好きな味。
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
美味しい。
เอ๊ะสดาวะบะหมี่น้ำ
บะหมี่น้
ไทยซีบะหมี่เกี๊ยว
うん。
ำついに。
うん、おいしい。
เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยมากชอบได้
แต่ร้อนใช่ไหม
ชอบเลยเนาะ
うん。
ยังร้อน
このプリックは美味しいのよ。
โอ้โห
ああ、そうだね。
うん。
味噌、พริกเผาみたいなね。
うん。
ไหน
おいしい。
ใช้ได้ไหม อร่อยนะอ่ะสดาวะไซสี่บะหมี่เกี๊ยว
ว้าว ว้าว
ชอบอยู่แล้วนะ
ใช่ชอบ
บะหมี่น้
美味しいな。
อยู่แล้วบะหมี่น้ำแต่ไม่รู้อร่อยอืมなんか美味しいよ
うん、美味しい。
อืม
優しい味だな。
มันแบบมีกระเทียมด้วยอร่อย
ำอืมอร่อยนะ
美味しい美味しい。
ไซสี่บะหมี่เกี๊ยวอร่อยอยู่แล้วเนาะ
เหมือนซุปกระเทียมนิดนึง
具が多いね。ห้าสิบบาทでしょ
เยอะเนาะ
ねえ。
อืมผักก็อร่อยกรอบดี
จากผมปอฟ้านี่บะหมี่แห้งไอ้สดาอิ่มไหม
เต็มแล้ว
อิ่มแล้ว ต่อไปก็แค่ไปวิว
ชิมไม่ดี
โอจิซังไอ้นี้ก็โอ้いるいる
また来てください。
はい、また来ます。
อร่อยไหมครับ
<laughs> 美味しかった、อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับอ่า
ขอซื้อขวดหนึ่งครับ อร่อยมากครับเมื่อกี้
あー、のか。じゃあ、
โอ้ กินไม่หมด <laughs> ซื้อไปฝากที่แถวบ้านด้วยครับ
配る。
ให้เขาแช่ตู้เย็นก็อยู่ได้นาน
ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากครับ ครับ
<laughs> さよなら。
よかったね。
อิ่มแล้ว
มาม่ากำลังซื้ออยู่ น่ารักสาม
ซื้อเรียบร้อยใช่ไหม
じゃあขอบคุณค่
สาม
สวยน่ารักเนาะ
ะ
ตัวแค่ร้อยบาทเอง
เออ น่ารักมากเลย
อ่า かわいい。
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
นี่ยังเดินไม่ครบเลยนะวันนี้
เออแต่ก็สนุกเหนื่อยแต่ว่าสนุก
เหนื่อยไหม สนุกเนาะ
ใช่
すごい広かったね。
มีหลายอย่าง
กว้างมากเนาะ
กว้างมากเลยเซฟวันโคราช
ใช่กว้างมากอิ่มด้วย
อิ่มเนาะอิ่มแล้ว
โอเค
ขอบคุณมาก
อืมอิ่มเนาะสนุกด้วย
ขอบคุณมาก
楽しかった。
ไว้มีโอกาสมากันอีกนะ
อืม
จ้ะ
ปีหน้า
ディナー
ไกลเลย
<laughs>
โอเค
じゃあ今日はここまでにしたいと思います。いいねしてね。チャンネル登録してね。じゃあね、バイバイ。กดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ
バイバーイ。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโคราช
ありがとうอีสาน
<laughs> ありがとうโคราช。